Welcome back to the channel MotorAura Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวตนใหม่ ทั้งหมด crossover ขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความสวยงามความสะดวกสบาย และความประหยัดในคันเดียว ขณะที่โลกยนตรกรรมก้าวไปข้างหน้ารวดเร็ว Honda เลือกพัฒนา HR-V รุ่นนี้ให้ทันสมัยขึ้นมีเทคโนโลยีที่ฉลาดกว่าเดิมและให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่มั่นคง โดยยังเก็บเสน่ห์เรื่องความใช้งานจริง อันเป็นเอกลักษณ์ของ HR-V ไว้อย่างครบถ้วนวันนี้เราจะพาคุณมาดูรายละเอียดทุกจุดความรู้สึก ในการใช้งานจริง และเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงมองว่านี่อาจเป็นหนึ่งใน crossover ที่คุ้มค่าที่สุดของปีนี้ จากภายนอกเพียงมองครั้งแรก HR-V สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองเส้นสายตัวถังถูกปรับให้ลื่นไหลขึ้น กระจังหน้ากว้างกว่าเดิมไฟหน้าเลดทรงยาวเฉียบรับกับซุ้มล้อราวกับกำลังจ้องไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย Honda ออกแบบรูปลักษณ์ให้ดูสปอร์ตขึ้น แต่ยังเรียบหรูไฟ Daytime Running Light พาดเป็นเส้นคล้ายปีกทำให้หน้ารถดูโดดเด่น โดยเฉพาะในตอนกลางคืนเส้น หลังคาลาดลงเบาๆสไตล์คูเป้เพื่อเพิ่มความลู่ลมแต่ยังเว้นพื้นที่ศีรษะภายในอย่างลงตัวด้านท้ายถูกดีไซน์ใหม่ ด้วยเส้นเลดที่เพรียวกว่าเดิมกันชนทรงคมชัด และครีบสะท้อนแสงที่สอดรับกับเส้นตัวรถดูโตขึ้นมีน้ำหนักมีความพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนล้ออัลลอยลายใหม่ ช่วยเสริมบุคลิก ทั้งแบบเรียบหรูและแบบสปอร์ตในรุ่นสูงประตูปิดแน่นมีน้ำเสียงหนักแน่นแค่สัมผัสก็บ่งบอกคุณภาพงานประกอบโดยไม่ต้องขับ เมื่อเปิดประตูขึ้นไปคุณจะพบกับห้องโดยสารที่โปร่งโล่งกว่าเดิมเส้นแดชบอร์ดพาดยาว ช่วยเพิ่มมิติความกว้างให้ส่วนหน้าเบาะนั่งออกแบบ ให้รับสรีระมากขึ้น นั่งได้นานโดยไม่เมื่อยง่ายวัสดุนุ่มสัมผัสถูกนำมาใช้แทนพลาสติกแข็งหลายจุดทำให้บรรยากาศดูพรีเมียมขึ้นชัดเจนหน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหม่วางเหมือนแท็บเล็ตตำแหน่งง่ายต่อการกดใช้งานและประมวลผลเร็วขึ้น รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแผนที่นำทางลื่นขึ้น เพราะชิปประมวลผลรุ่นใหม่ ช่องแอร์ดีไซน์ลายรังผึ้งดูทันสมัย และกระจายลมทั่วห้องโดยสารได้ดีขึ้นชัด ดูมาตรวัดแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน ทั้งความเร็วอัตราสิ้นเปลืองแผนที่ และการแจ้งเตือนระบบช่วยเหลือได้แบบไม่รบกวนสายตา เบาะหลังพับราบได้ช่วยขยายพื้นที่ขนของอย่างเหนือความคาดหมาย ในรถขนาดนี้ Honda เป็นค่ายที่จัดพื้นที่เก่งอยู่แล้ว และในรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ยืนยันสิ่งนั้นอีกครั้งช่องเก็บของตามจุดต่างๆ ครบถ้วนพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ติดตั้งหลายตำแหน่งใส่ แก้วน้ำใส่ของได้จริง ไม่ใช่แค่โชว์ห้องโดยสารเน้น ให้ผู้ใช้รู้สึกว่าทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อการใช้งานทุกวันไม่หวือหวาเกิน ไปแต่เหมาะสมที่สุด สมรรถนะถูกปรับให้ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันเครื่องยนต์เน้นความประหยัด และความนุ่มนวลในการเร่งความรู้สึกขณะขับนุ่มเงียบเหมาะทั้งในเมือง และวิ่งทางไกลช่วงล่างปรับใหม่ ให้ซับแรงได้ดีขึ้นแม้ถนนไม่เรียบก็ยังรู้สึกมั่นคงพวงมาลัยคมแต่ควบคุมง่ายความเร็วต่ำหมุนเบามือความเร็วสูงนิ่ง และมั่นใจรุ่น All Wheel Drive ให้การยึดเกาะดีกว่า เดิมในถนนลื่นหรือพื้นผิวแปรปรวนการเก็บเสียงพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนลม และเสียงยางลดลงทำให้การเดินทางยาวๆสบายขึ้นมากฟีเจอร์ความปลอดภัย Honda Sensing ครบชุดทั้งระบบเบรกอัตโน นมัดเตือนชน Adaptive Cruise Control ช่วยรักษาความเร็ว และระยะห่างรถหน้าระบบช่วยประคองพวงมาลัย และ Blind Spot ช่วยเตือนรถมุมอับขณะเปลี่ยนเลนเซ็นเซอร์รอบคันตรวจจับสถานการณ์เพื่อช่วยรับมือทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ด้านเทคโนโลยีก็จัดเต็ม เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก รองรับสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน ตั้งค่าความเย็นล่วงหน้าตรวจเช็คสถานะรถตำแหน่งรถทุกอย่างผ่านแอปในมือถือชาร์จไร้สายมีให้ระบบเสียงคมขึ้นรายละเอียดกลางชัดเบสแน่นฟังเพลงเพลินมากขึ้น ผู้ขับสามารถตั้งค่าความไวคันเร่งน้ำหนักพวงมาลัยรวมถึงแสงไฟบรรยากาศภายในตามสไตล์ของตัวเองนี่คือรถที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายฉลาดและรู้ใจคนขับ จุดเด่นอีกอย่างคือความประหยัดน้ำมันวิ่งในเมืองก็ทำตัวเลขได้ดีทางไกลยิ่งประหยัดรุ่นไฮบริด ยังมีระบบชาร์จพลังงานขณะเบรก ช่วยลดการสูญเสียพลังงานทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นเติมน้ำมันน้อยลงขับเงียบขึ้นอีกระดับ ราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่แข่งขันได้และน่าดึงดูดสำหรับทั้งคนรุ่นใหม่ครอบครัวขนาดเล็ก หรือผู้ที่ต้องการอัปเกรด จากรถเก๋งหรือแฮชแบ็ก Honda รู้ว่ากลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า และรถคันนี้คือความสมดุลระหว่างดีไซน์พื้นที่ใช้สอย เทคโนโลยี และความประหยัดที่หลายคู่แข่งยังตามไม่ทัน เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแต่มันคือไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนตัวตน ทันสมัยประหยัดเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี และพร้อมสำหรับทุกการเดินทางในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกดติดตาม เพื่อรอรับคอนเทนต์รถรุ่นใหม่ รีวิวเชิงลึก และการเปรียบเทียบรถที่คุณรออยู่ Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบหก คันนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปีนี้ภายนอกสวยงามภายในฉลาดล้ำขับมั่นใจใช้งานจริง ได้ทุกวันคุ้มค่าทุกบาท